ช่วงนี้ค่ะ ร่วมคุยร่วมพูดคุยกับทางคุณชลธิศนะคะ จากทางฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์สค่ะ คุณชลธิศสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ได้เห็นราคาทองคำจะขยับมาใกล้ หนึ่งพันแปดร้อย มานานพอสมควรแล้วนะคะ ทีนี้ความกังวลเรื่องเงินเฟ้อที่พุ่งเนี่ย มาเลยทำให้อานิสงส์ของราคาทองคำได้เปรียบในรอบนี้ เพราะฉะนั้นการ let profit run follow buy ยังใช้ได้หรือว่ามีโอกาสการทำกำไรได้สูงไหมคะสำหรับรอบนี้ค่ะ
ก็คงไม่ใช่เรื่องเศร้าของเราที่พันแปดที่เราเคยติดย้อนกันมาใช่ไหม
ค่ะ
ก็ดูดีขึ้นนะก็คงมาจากเรื่องของเงินเฟ้อนั่นแหละครับ
อืม
ที่รายงานออกมาเนี่ย ก็เป็นตัวหลักๆเลยล่ะที่ทำให้ราคาทองเนี่ยดีดตัวขึ้นมาทีนี้อาจจะดูเรื่องของเงินเฟ้อของสหรัฐนะฮะแต่ว่าเมื่อเช้าอ่ะมีรายงานตัวเลขเงินเฟ้อของประเทศผู้ผลิตอันดับหนึ่งของโลกนะฮะประเทศจีน
จีนอ่ะค่ะ
คุณเมย์นำเรียนคุณผู้ชมคุณผู้ฟังผู้ชมได้ยังทราบคือไอ้ตัว ดัชนีราคาผู้บริโภคของจีนเนี่ยโอเคอ่ะขึ้นมายังไม่สูงมาก
ค่ะ อืม
แต่ว่ามันน่าต้องต้องตั้งข้อสังเกตว่าแต่ตัวที่วัดจากต้นทุนของผู้ผลิตฮะตัว พี พี ไอ เนี่ยเพิ่มขึ้น สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะแต่ผู้บริโภคนี่เพิ่มขึ้นแค่
อืม
ศูนย์จุดเจ็ด
ค่ะ
มันหมายความว่าไงฮะหมายความว่าเขาควบคุมราคาสินค้าอยู่หรือเปล่าใช่ไหมถ้าเกิดเขาควบคุมราคาสินค้าเนี่ยสมมตินะ
อืม
ถ้าคุณเมย์เป็นเป็นเป็นผู้ผลิตสินค้าเนี่ยแต่ต้นทุนของคุณเมย์ขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ แล้วผมเป็นผู้บริโภคคุณเมย์จะขายของให้ผมไหม
โอ้ ไม่ไหวนะคะ ถ้าต้นทุนสูงมาขนาดนั้นนะคะ
เนี่ยแสดงถึงความใจดำของคุณเมย์ เห็นไหมใจดำจริงๆแต่นั่นแหละครับมันคือสิ่งมันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือ
<laughs> ค่ะ
มันมันสะท้อนออกมาว่าเขายังไม่ได้ผลักภาระไปให้ผู้บริโภคอะ
อืม ค่ะ
ถ้าผลักภาระไปให้ผู้บริโภคเมื่อไหร่เนี่ยเงินเฟ้อที่มาจากด้านผู้บริโภคของจีนเนี่ยก็จะเร่งตัวขึ้นเหมือนกัน
อืม
แต่ถามว่าถ้าเขาไม่ผลักภาระมารัฐบาลเขาใช้วิธีการควบคุมหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะถ้าใช้วิธีการควบคุมแบบนี้ ก็ต้องถามต่อไปว่าแล้วผลประกอบการของคุณเมย์จะดีไหมในเมื่อต้นทุนสูงแต่ขายได้ในราคาเดิมถูกไหมถ้าผลประกอบการเราไม่ดีมันก็สะท้อนออกมาอีกแล้วว่าเศรษฐกิจก็อาจจะไม่ดีอีกถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะเป็นประเด็นบวกสำหรับสำหรับทองคำอีกอะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่คือคือตอนนี้นอกจากเรื่องของเงินเฟ้ออะมันจะมีคนที่เขาเริ่มเริ่มพูดถึงเรื่องของ ภาษาไทยเรียกว่าอะไรเศรษฐกิจชะงักงันภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า stagflation นะฮะ
อืม
คือ มันเป็นความขัดแย้งกันนะระหว่าง เงินเฟ้อกับการว่างงานคือปกติเนี่ยเกิดเงินเฟ้อจะไม่มีการว่างงานถ้าไม่มีการว่างงานจะไม่มีเงินเฟ้อมันต้องเลือกใดเอาใดอย่างหนึ่งแต่ stagflation เนี่ยมันจะมีสองอย่างพร้อมกันนะฮะ
ค่ะ อืม
ก็มีคนคิดว่าในสหรัฐจะเกิดไหมคือถ้าถ้าเกิดขึ้นนะมันจะไปตรงกับปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์นะคุณเมย์เกิดแล้วล่ะผมยังไม่เกิดถ้ามันไม่เกิดแบบนั้นอ่ะมันจะทำให้ราคาทองขึ้นเยอะแต่ถ้าถามว่าณขณะนี้มันจะเกิดไหมผมผมคิดว่าไม่น่าจะเกิดคุณเมย์ลองลองถอยหลังกลับไปดูเมื่อวันศุกร์ฮะเมื่อวันศุกร์เนี่ยที่รายงานตัวเลขจ้างงานของสหรัฐเนี่ยปรากฏว่าเพิ่มขึ้นน้อยกว่าที่ประเมินแต่ว่าอัตราการว่างงานมันลดลงใช่ไหมอันนี้มันเป็นผลมาจากที่ว่า
อืม อืม ค่ะ อา ค่ะ
คนแรงงานในสหรัฐเนี่ยเขาอาจจะคิดว่า ฉันจะทำงานทำไมในเมื่อรัฐบาลมีมาตรการช่วยเหลือตั้งสองล้านล้านอ่ะที่เข้ามาใช้จ่ายแรงงานก็ไม่ได้หางานทำอีกเรื่องนึงก็คงเป็นเรื่องของการหางานในในสังคมเศรษฐกิจแบบใหม่ปีหน้าบ้านเราก็จะมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่สิบสามก็น่าจะมีเรื่องนี้เหมือนกันนะเท่าที่ผมลองอ่านอ่านดูคือว่าเป็นเป็นเรื่องถนัดของคุณเมย์แล้วฮะ
อืม ค่ะ อืม
gig worker gig คำว่า gig นี่คุณเมย์ถนัด gig worker gig economy
อ๋อค่ะ
มันหมายความว่าอะไรฮะหมายความว่าเป็นการทำงานชั่วคราวใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยแรงงานเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากจะทำงานแบบเป็นเป็นลูกจ้างประจำทำอะไรที่ถาวรมั่นคงเขาจะไม่เอาอย่างนั้นอีกแล้วล่ะเพราะฉะนั้นการแสวงหางานเนี่ยมันจะน้อยลงอัตราการว่างงานมันก็เลยจะไม่ได้สูงขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตัว
อืม ค่ะ
stagflation ในเมืองนอกเนี่ยไม่ไม่น่าจะเกิดอ่ะมันก็เลยยังยังเป็นสิ่งที่ต้องรอดูแหละว่าเอ๊ะมันมันจะเป็นยังไงต่อไปผมเชื่อว่าไม่เกิดขึ้นในสหรัฐแต่ในบ้านเราอันนี้ต้องต้องรอติดตามผลกระทบในหลายๆส่วนนะฮะที่ต้องต้องแยกกัน ส่วนที่คุณเมย์ถามว่าทองจะเป็นยังไงก็ที่เรียนว่า เงินเฟ้อขึ้นมาเนี่ยก็เป็นประเด็นบวกแหละสำหรับราคาทองคำแต่ว่าก็ต้องต้องเตือนไว้สักนิดนึงนะฮะว่า
ค่ะ
รายงานการประชุมของเฟดเองเนี่ย เขาก็บอกว่าเขาจะมีการ ลด คิว อี อันนี้ก็คือเร็วกว่าที่เราเคยคิดกันนะผมคิดว่าเดือนสิบสองแต่ก็บอกว่าเขาจะเอาตั้งแต่เดือนสิบเอ็ดเลย
อืม อืม ค่ะ
เออถ้าเป็นอย่างเนี้ย ราคาทองกระเตื้องขึ้นมาเนี่ยคิดว่าน่าจะไปได้ไม่ไกลอ่ะเออขึ้นมาปุ๊บก็อาจจะมีแรงขายกลับออกมาเพราะนั้นอันเนี้ยก็จะเป็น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 สิ่งที่เราต้องรอติดตามกันว่าถ้าเฟดเองเนี่ยเขาเริ่มส่งสัญญาณชัดเจนแล้วว่าเดือนสิบเอ็ดจะลด
อืม
คิว อี นะอันเนี้ยทองก็จะปรับฐานกลับลงมามันก็จะไปตรงกับสถิติที่เราเคยคุยนะฮะว่าเดือนเก้าทองลงให้ซื้อเดือนสิบให้ขายเดือนสิบเอ็ดลงหนักให้ซื้อใหม่อีกรอบนึงแล้วก็ถือยาวไปขายมกราคมนะก็จะเป็นกรอบอย่างนั้นเลยคิดว่าเดี๋ยวตอนนี้ราคาทองขึ้นไปเนี่ยคิดว่ายังไปไหนได้ไม่ไกลแล้วมีเรื่องของการลด
อืมๆ อืม
คิว อี ในเดือนสิบเอ็ดรออยู่ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย
อื ม
ก็ก็ต้องระวังแรงขายนั่นแหละฮะแต่ถ้าดูเทคนิคก็ต้องเรียนว่าที่ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยมันเป็นเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะถ้าผ่านแล้วขึ้นไปยืนอยู่ตรงเหนือตรงนี้ได้เนี่ยถือต่อได้ครับถือแล้วก็ไปรอทำกำไรใกล้ๆสัก
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ มันก็จะเป็นกรอบแนวต้านข้างบนนะครับ
ค่ะ
ส่วนท่านที่ยังไม่ได้ซื้ออันนี้ก็ก็เรียนว่า ถ้าถ้ารอได้ก็รอเดือนสิบเอ็ดช่วงลด คิว อี นั่นคือหนึ่งนะฮะแต่ถ้าจะดูเทคนิคเนี่ยณขณะนี้แนวรับที่ใกล้ๆที่สุดเนี่ยประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ อันนี้อาจเป็นแนวรับที่จะซื้อเก็งกำไรระหว่างวันได้ครับ
โอเคค่ะ ทีนี้อันนี้เราคุยทั้งใน Gold Spot แล้วก็อิงกับตัวของ จี โอ แซด สองหนึ่ง นะคะ ด้วย ด้วยความที่ราคามันก็จะใกล้เคียงกันนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้มาดูที่ราคาทองคำแท่งกันบ้างค่ะ ด้วยช่วงนี้เองเนี่ยนักลงทุนที่มีทองคำแท่งอยู่ในมือ แล้วก็หาจังหวะในการที่จะเข้าซื้อเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดียังคะ
ก็ทองคำแท่งเนี่ยเรียนว่าเงินบาทอะฮะกลับมาแข็งว่าที่ที่เราเห็นกันว่าบาทเนี่ยอ่อนมาเยอะ
อืม
แต่พอช่วงต้นเดือนเนี่ยพอเขามีการชำระราคาสินค้าออกเนี่ยพอเราส่งสินค้าได้เยอะใช่ไหมเงินบาทมันก็พลิกกลับมาแข็ง
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เงินบาทเทรนเนี่ยยังยังยังอยู่ในช่วงของการแข็งค่าผมยังคิดอย่างนั้นนะครับแล้วก็มีเรื่องของการเปิดเมืองเปิดประเทศเนี่ยก็อาจจะทำให้บาทเนี่ยแข็งขึ้นมา
ค่ะ อืม
แต่ว่าคุณต้องรอดูนะว่าหลังจากเปิดไปแล้วเนี่ยกลางเดือนนี้ปลายเดือนนี้ผู้ติดเชื้อจะเยอะไหมแล้วก็นโยบายต่างๆจะเป็นยังไงอันนี้ก็อาจจะต้องดูตรงนี้ด้วยแต่ณขณะนี้คิดว่าเงินบาทเนี่ยยังอยู่ในโหมดของการแข็งค่าเรียนว่าถ้าหากว่าจะซื้อทองคำแท่งเนี่ย ส่วนต่างมันจะน้อยของคุณเมย์ผมผมก็ยังไม่ค่อยอยากจะให้ซื้อแต่โอเคถ้าหากเราคิดว่าจะซื้อแล้วก็จะถือได้นะผมคิดว่าตอนนี้
ค่ะ
ดูราคาสปอตอะถ้าเกิดเหนือ พันแปดร้อย ได้เนี่ยโอเคก็ซื้อได้แต่ก็ต้องเรียนว่ากรอบการปรับขึ้นของราคาครับมันจะมีไม่เยอะเพราะว่าเงินบาทมันจะแข็งค่าในช่วงนี้ครับ
ไม่เยอะอืม อืม ค่ะ โห นี่ถ้านักลงทุนที่ลงทุนในฝั่งของ ยู เอส ดี Series Z นี่ก็ต้องเก็งในฝั่ง short กันเลยป่ะคะ
หมายถึงตัว ยู เอส ดี ดอลลาร์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ยู เอส ดี Series แซด สองหนึ่ง ค่ะ อันนี้เป็น ยู เอส ดี Futures อะค่ะ
โอเคครับคือไอ้ตัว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 ดอลลาร์เนี่ยมันจะมีความสับสนนะบางทีผมคุยกับนักลงทุนนะบางทีบอกว่าเดี๋ยวมันจะลงเขาบอกอ๋อลงถึงอ่อนใช่ไหมอะไรเอออย่างเงี้ยเออก็จะต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงเนี่ยคือถ้าถ้าตอนเนี้ยมองว่าแข็งเนี่ยเออมองว่าแข็งเนี่ยก็ยังมองว่าว่างั้นเราจะเทรดกันเนี่ยให้ให้ซื้อฝั่งที่มองว่าดอลลาร์จะแข็งขึ้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เออให้มองอย่างนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าที่เราบอกว่าเงินบาทจะแข็งแต่ว่าดอลลาร์เนี่ยผมก็มองว่าอาจจะแข็งด้วยในช่วงสั้นๆเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขามีการส่งสัญญาว่าจะมีการลด
อืม อืมค่ะ
คิว อี นั่นคือหนึ่งใช่ไหมแล้วก็
อืม
เรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐเองเนี่ยตอนนี้คือผมผมเข้าใจว่าเขาต้องพยายามทำให้ให้ตัวเงินเฟ้อของเขาไม่ขึ้นเพราะว่าไอ้ตัวน้ำมันเนี่ยถ้าหากว่าราคาน้ำมันมันเร่งตัวขึ้นมาเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อเงินเฟ้อในประเทศของเขา
อืม ค่ะ
เมื่อเช้าเมื่อคืนเห็นคุณไบเดนเขาก็เตือนเรื่อง เรื่องเขาใช้คำว่าอะไรอะคอขวดของอุปทานอะคือคือตอนนี้ราคาสินค้าราคา
อืม
ปัจจัยการผลิตมันสูงอะเขาบอกส่งสินค้าไปก็ยากเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเขาต้องต้องพยายามกดให้ตัวดอลลาร์เนี่ยมันมันไม่ไม่ไม่อ่อนไปมากกว่านี้เท่าไหร่ผมคิดอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าจะเทรดตอนนี้ไอ้ตัวตัวดอลลาร์ฟิวเจอร์เนี่ยยังเลือกฝั่งที่มองว่าดอลลาร์จะยังแข็งขึ้นมาครับ
ค่ะ อืม โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวขอคำถามสุดท้ายนะคะว่าในการบริหาร asset ในตอนนี้นะคะ
ครับ
ทั้งในตัวของ Gold Spot ด้วย ในทองคำแท่งด้วย รวมถึง Gold Futures นะคะ พวก เอ่อ Gold Futures Series V อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราจะบริหารยังไงบ้างคะ
ถ้าถ้าจะจะบริหารพอร์ตตอนนี้ผมผมยังไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยอยากเล่นในตัว Gold Future เท่าไหร่เพราะที่ยังรับบาทมันจะเป็นตัวอิทธิพลอยู่ใช่ไหม
โอเค อืม ค่ะ
ก็อาจจะไปมองไอ้ตัวไอ้ตัวตัว จี โอ อ่ะตัว Gold ออนไลน์ตัวนั้น
จี โอแซด ค่ะ
ใช่ตัวนั้นน่าน่าจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าส่วนต่างมันก็ไม่ไม่ได้มีอิทธิพลต่อค่าเงินบาทในการปรับราคาแต่อาจจะเป็นในส่วนตอนที่คำนวณตอนเน็ตกันแล้วมันไม่มากเท่าไหร่ละอันนั้นนะเพราะฉะนั้นถ้าจะเทรดตอนนี้เนี่ยผมผมเรียนว่าเรื่องเก็งกำไรเนี่ยถ้าจะซื้อนะครับซื้อเรื่อง
ค่ะ อืม
rebound ตอนนี้ก็ซื้อไอ้ตัวตัวตัว จี โอ เล่นฝั่ง
ค่ะ
long ไปก็ได้นะครับแล้วก็พอ
โอเค
rebound ขึ้นมาเนี่ยพอใกล้ๆปลายเดือนหรือตรงที่เฟดก็ที่ส่งสัญญาณว่าตอนนี้ คิว อี อันนี้ก็ค่อยปิดสถานะออกไปแล้วก็ค่อยกลับไปซื้อทองคำแท่งก็ได้
ลอง อ๋อค่ะ
เพราะทองคำแท่งมันจะไม่มี ไม่อะไรไม่มีอายุอ่ะคือถือได้ถือได้ยาวไปเลยก็พอเดือนหน้าพอเฟดเริ่มลด
ค่ะ อืม
คิว อี ปุ๊บเนี่ยไอ้เรื่องการเก็งกำไรก็ว่ากันไปส่วนหนึ่งแต่ถ้าจะซื้อเก็บเนี่ยก็มาซื้อทองคำแท่งแล้วก็ไปรอขายมกราคมเรียนว่าเทรดตอนนี้ไม่ผมคิดว่าไม่ไม่ยากสำหรับการที่จะเล่นเล่นตามไอ้ปัจจัยทางฤดูกาลเพราะเดือนสิบเอ็ดมักจะลงนะฮะก็เลยคิดว่าทองคำแท่งเนี่ยรอซื้อสักเดือนสิบเอ็ดตรงนั้นจะดีกว่าแต่ตอนนี้เก็งกำไรฝั่งซื้อก็ใช้ตัว
ค่ะ
จี โอ ไปครับ
โอเคค่ะ ได้ค่ะ คุณชลธิศค่ะ วันนี้ขอบคุณข้อมูลมากเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ